สวัสดีครับเจอกับน้องนิกครับเป็นคนจังหวัดสระแก้ว วันนี้มา remap Power X ครับ stage 2,000 ประมาณสัก 60% นะครับ รถเป็น New Shape 6 เกียร์ปี 10 18 นะครับปี 18 นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับ remap Power X 6 เกียร์ทำไมมากันเยอะแยะเลยนะครับปลดคลัตช์ให้ด้วยปลดความเร็วปลายเบิ้ลตัดสับระเบิดนะครับคันเร่งไวดีแม็กนะไฟไม่มีโชว์สวัสดีครับคุณนิก
ครับ
คันเร่งเป็นไง
ตึงมากครับพี่ไวมากเลยครับ
ตัดระเบิดดังไหม
ดังมากครับ
นะชอบแบบนี้เลยเนาะ
ครับ
อ่ะน้องชายขับเก่งครับผมไม่ต้องสอนเลยนะครับสะกิดนิดเดียวนี่รู้เรื่องเลยข้างหลังเขียนว่าคนรักเชฟนะครับเพื่อนคนรักเชฟ 1000% สระแก้วดีเซลเชฟโรเลตไทยแลนด์นะครับ19610นะครับนี่ฮะ ท่อเป็นปลายไดสีสุดนะครับมีคำล่างมาด้วยฟังเสียงเบิ้ลตัด 1,060 ครับนิกเบิ้ล เบิ้ล ตัดดังจริงๆนะครับ New Shape คันนี้นะเดี๋ยวลองวิ่งครับสนามช่างแบงค์สวยๆวันนี้เบรกมือลงใส่เกียร์หนึ่งพร้อมแล้วไป โอ้โห ระเบิดทุกเกียร์เลยนะครับน้องนิกขับเก่งจริงๆนะครับแหมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ พี่ผมชอบแบบนี้จัดให้ครับ remap Power X สไตล์ช่างแบงค์ครับไฟไม่มีโชว์ทะลุ200แน่นอนนะครับสำหรับตัว New Shape 6 เกียร์นะครับอ่ะไว้เจอกันใหม่ครับว่างๆก็มาหาสนามช่างแบงค์สวยๆวันนี้วันอาทิตย์ครับ ไว้เจอกันครับ